ซีดีเสียงเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช รหัสวิชา 60120 ชุดวิชา หลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น รายการที่ 8 เรื่อง ตลาดปัจจัยการผลิต และผลตอบแทนปัจจัยการผลิต สวัสดีครับนักศึกษาและท่านผู้ฟัง ซีดีเสียงที่ท่านกำลังฟังอยู่ในขณะนี้ เป็นรายการเพื่อการศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ ผลิตรายการโดย สำนักเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช รายการนี้จะเป็นเนื้อหาสาระในหน่วยที่ 7 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตลาดปัจจัยการผลิตและผลตอบแทนปัจจัยการผลิต วิทยากรโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรัชญ์ ปราบปรปักษ์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ขอเชิญรับฟังได้เลยครับ
ในครั้งนี้ก็เป็นเนื้อหาของหน่วยที่ 7 นะ หน่วยนี้ก็ชื่อว่าตลาดปัจจัยการผลิตและผลตอบแทนปัจจัยการผลิต แล้วก็แบ่งเป็น2ตอน ตอนที่ 7.1 ก็ว่าด้วยตลาดปัจจัยการผลิต และตอนที่ 7.2 ก็เป็นเรื่องของผลตอบแทนปัจจัยการผลิต ในตอนที่ 7.1 หัวข้อใหญ่คือตลาดปัจจัยการผลิตก็ยังแบ่งเป็น3หัวเรื่องนะนักศึกษา ก็เรื่องที่ 7.1.1 ก็เป็นเรื่องความหมายและประเภทของตลาดปัจจัยการผลิต เรื่องที่ 7.1.2 ก็เป็นหลักการจ้างปัจจัยการผลิตเพื่อได้กำไรสูงสุด และเรื่องสุดท้ายคือเรื่องที่ 7.1.3 จะเป็นการกำหนดการจ้างแรงงานเพื่อได้กำไรสูงสุด เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงแรงงานอาจจะเพิ่มจะลดอะไรก็ได้ แล้วจะเพิ่มจะลดยังไงให้ได้กำไรสูงสุดจากการจ้างแรงงานนั่นเองนะ ในเรื่องที่ 7.1.1 ก่อนคำถามคือตลาดปัจจัยการผลิตหมายถึงอะไรนะฮะ ก็หมายถึงตลาดที่มีการซื้อขายปัจจัยการผลิต ซื้อมาทำไม ซื้อมาเพื่อผลิตสินค้าและบริการ และก็ให้ความสำคัญทางด้านผู้ซื้อ ซึ่งจะต่างกันหน่วยที่ 5 ที่ 6 เป็นการขายสินค้านั่นมองทางด้านผู้ขายว่าขายยังไงได้กำไรสูงสุด นอกจากนี้เรายังบอกว่าอุปสงค์หรือความต้องการซื้อปัจจัยการผลิตเนี่ยเป็นอุปสงค์สืบเนื่อง ก็หมายความว่าเราต้องการแรงงานเอ่ยที่ดินเอ่ย ทุนเอ่ยมาไม่ใช่ว่าบริโภคโดยตรง แต่เราต้องการมาเพื่อ ผลิตสินค้าบริการ เพราะนั้นมีความต้องการเราคาดว่ามีความต้องการสินค้าบริการเกิดขึ้นก่อน เนี่ยก็สืบเนื่องจากมีความต้องการสินค้าและบริการนั่นเอง จึงทำให้เราต้องการซื้อปัจจัยการผลิต อีกคำนึงบอกว่าเป็นอุปสงค์ร่วมที่ขึ้นแก่กันและกันอันนี้ก็หมายความว่าในการผลิตสินค้าและบริการเราไม่ได้ใช้ปัจจัยการผลิตชนิดเดียว แต่เราใช้หลายอย่างร่วมกันอย่างใช้ที่ดิน ร่วมกับแรงงานหรือใช้แรงงานร่วมกับทุนอย่างยกตัวอย่างง่ายอย่างการขับรถแท็กซี่อย่างเงี้ย ทุนก็คือรถแท็กซี่ แรงงานที่ใช้ขับรถแท็กซี่เพื่อให้บริการแท็กซี่ก็คือคนขับรถแท็กซี่นั่นเองนะฮะนักศึกษาก็ลองนึกตัวอย่างอื่นประกอบว่าเราไม่ได้ใช้แต่อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ใช้หลายอย่างร่วมกันในการผลิตสินค้าและบริการ ตลาดปัจจัยการผลิตจะแบ่งออกเป็น2ประเภท ใหญ่ๆนะฮะก็คือตลาดปัจจัยการผลิตแข่งขันสมบูรณ์ อันนี้ราคาปัจจัยการผลิตก็จะถูกกำหนดมาจากอุปสงค์และอุปทานของตลาด ผู้ซื้อปัจจัยการผลิตแต่ละรายนี่ก็จะเป็นรายเล็กๆนะ ถ้าแต่ละรายเปลี่ยนแปลงปริมาณการซื้อจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยจะไม่มีผลต่อราคาปัจจัยการผลิตที่ถูกกำหนดมาจากตลาด นะตลาดพวกนี้ก็จะพบได้ในตลาดแรงงานที่ไม่มีฝีมือ อย่างเช่นถ้ามีการกำหนดค่าจ้างต่อคนต่อวันเท่ากับ300 บาท แต่ละรายที่จ้างแรงงานเนี่ยจะจ้างกี่คนจะเพิ่มจะลดก็จะไม่กระทบต่อค่าจ้างซึ่งเท่ากับ300 บาทต่อคนต่อวันนะฮะ ค่าจ้างจะเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่ออุปสงค์หรืออุปทานของตลาดเปลี่ยนแปลงเท่านั้นนะแต่ละรายไม่มีผลสรุปง่ายๆประเภทที่2ก็คือแข่งขันไม่สมบูรณ์ แข่งขันไม่สมบูรณ์ก็จะแยกออกเป็น3ประเภทอีก ก็คือ ตลาดปัจจัยการผลิตผูกขาดอันนี้ก็คือมีผู้ซื้อรายเดียว นะซึ่งก็หายากนะตามติ นะฮะ แล้วก็มีตลาดปัจจัยการผลิตผู้ซื้อน้อยรายนี้ก็มีอยู่ใน ระบบเศรษฐกิจนะก็มีผู้ซื้ออยู่ ไม่ใช่รายเดียวแต่ก็ไม่ใช่มากมายแต่มีอยู่แค่น้อยรายก็อาจจะมี5 6 7รายอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตลาดปัจจัยการผลิตกึ่งแข่งขันผูกขาดนี้จะพบบ่อยในโลกแห่งความเป็นจริงนะฮะก็คือมีผู้ซื้อ ผู้ขายปัจจัยการผลิตอยู่หลายรายนั่นเองนะ แต่ก็ไม่เท่าตลาดแข่งขันสมบูรณ์ แต่ยังไงก็ตามอย่างสมมุติว่าเราวิเคราะห์ตลาดปัจจัยการผลิตผูกขาดก็คือมีผู้ซื้อรายเดียวนี้นักศึกษาต้องเข้าใจว่าแม้จะมีผู้ซื้อรายเดียวก็ไม่ใช่กำหนดค่าจ้างขึ้นมาได้นะ สมมติว่าถ้าต้องการซื้อแรงงานเพิ่มขึ้น ก็ต้องจ่ายค่าจ้างแรงงานเพิ่มขึ้นเพราะเราไม่สามารถบังคับให้คนมาทำงานได้ถูกไหมในโลกเศรษฐกิจเสรี ถ้าเราอย่างสมมติว่าเราจ้างคนแรกเนี่ยเราจ่ายค่าจ้าง 30,000 บาท ต่อคนต่อเดือน ถ้าต้องการจ้าง2คนต้องจ่ายคนที่2เป็น 35,000 บาทต่อคนต่อเดือนคนแรกที่เคยจ่าย 30,000 บาทต่อคนต่อเดือนก็ต้องจ่ายเป็น 35,000 บาทต่อคนต่อเดือนด้วย ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคนแรกเขาก็ไม่ทำสิถูกไหมฮะเพราะว่าแรงงานประเภทเดียวกันแต่ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นแรงงานที่มีฝีมือนั่นเองนะฮะ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ว่าแหมผูกขาดมีรายเดียวแล้วจะ กำหนดค่าแรงได้ทุกเท่ากันทุกคนนะสรุปง่ายๆก็คือถ้าต้องการจ้างเพิ่ม ก็ต้องจ่ายค่าจ้างเพิ่มขึ้นไม่งั้นก็ไม่มีคนมาทำงานเพิ่มขึ้นนะฮะ ต่อมาก็เป็นเรื่องหลักการจ้างปัจจัย การผลิตเพื่อได้กำไรสูงสุด จะจ้างยังไงนะฮะนักศึกษาก็นำความรู้เกี่ยวกับค่าส่วนเพิ่ม ที่เคยได้ฟังมาแล้วในหน่วยที่5และ6ที่เป็นตลาดผู้ขายซึ่งการวิเคราะห์โดยหลักการจะไม่แตกต่างกัน คือใช้หลักการส่วนเพิ่มมาวิเคราะห์จับส่วนเพิ่ม2ตัวเท่ากันตรงจุดนั้นแหละก็จะเกิดการจ้างปัจจัยการผลิตได้กำไรสูงสุดถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นส่วนเพิ่มตัวหนึ่งก็จะเป็นส่วนเพิ่มทางด้านต้นทุน ส่วนเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นส่วนเพิ่มทางด้านรายรับ ถูกไหมตราบใดที่ส่วนเพิ่มทางด้านรายรับยังมากกว่าต้นทุนส่วนเพิ่มหรือส่วนเพิ่มทางด้านต้นทุนอันนี้ก็ต้องจ้างเพิ่มถูกไหมเพราะว่าจะทำให้รายรับส่วนเพิ่มเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้กำไรส่วนเพิ่มเพิ่มขึ้นก็จะทำให้กำไรทั้งหมดเพิ่มขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าตราบใดก็ตามที่ส่วนเพิ่ม ทางด้านต้นทุนมันมากกว่าส่วนเพิ่มทางด้านรายรับ อันนี้ถ้ายิ่งจ้างเพิ่มจะยิ่งขาดทุนก็ต้องลดการจ้างลงเพื่อลดส่วนที่ขาดทุน ลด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 จนกระทั่งส่วนเพิ่มทางด้านต้นทุนมาเท่ากับส่วนเพิ่มทางด้านรายรับตรงณจุดนั้นแหละก็คือจะได้กำไรสูงสุดจากการจ้างปัจจัยการผลิตนะหลักการมีแค่นี้เอง เพราะนั้นเวลาถ้านักศึกษาเข้าใจหลักการส่วนเพิ่มที่จับส่วนเพิ่มทางด้านต้นทุนมาเท่ากับส่วนเพิ่มทางด้านที่เป็นรายรับ จะนักศึกษาจะวิเคราะห์การจ้างปัจจัยการผลิตในตลาดประเภทใดสมมติว่าแข่งขันสมบูรณ์ทั้งคู่ตลาดหนึ่งแข่งขันสมบูรณ์ตลาดหนึ่งแข่งขันไม่สมบูรณ์ นะฮะก็จะใช้หลักการเดียวกัน ทั้งหมดในการวิเคราะห์คือหลักการที่ว่ารายรับส่วนเพิ่มเท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่มหรือในตลาดปัจจัยการผลิตเราก็เรียกว่า รายจ่ายจากการใช้ปัจจัยการผลิตส่วนเพิ่มเท่ากับรายรับจากผลิตผลส่วนเพิ่มนั่นเอง นะฮะ ในหนังสือก็จะแบ่งเป็น4กรณี กรณีแรกก็คือ การจ้างปัจจัยการผลิตเพื่อได้กำไรสูงสุดกรณีตลาดปัจจัยการผลิตและตลาดผลิตผลแข่งขันสมบูรณ์ กรณีนี้ก็ง่ายนิดเดียวถ้านักศึกษาเข้าใจหลักส่วนเพิ่มเมื่อกี้ก็สรุปได้ว่า ถ้าเรามีรายรับจากผลิตผลส่วนเพิ่มของตลาดผลิตผลแข่งขันสมบูรณ์ซึ่งในหนังสือจะเรียกว่า MRP แล้วห้อยด้วย PC PC ก็คือ Perfect Competition นะแข่งขันสมบูรณ์ แล้วเราก็มีรายจ่ายนะจากปัจจัยการผลิตก็คือ MFC นะฮะ MFC เพราะนั้น ส่วนเงื่อนไขที่ทำให้ได้กำไรสูงสุดก็อยู่ที่ไหนนะก็อยู่ที่ MRP นะที่เราห้อยด้วย PC เมื่อกี้เท่ากับ MFC นั่นเอง MRP ก็คือรายรับส่วนเพิ่มนี่พูดสั้นๆ MFC ก็คือรายจ่ายจากการจ้างปัจจัยการผลิตส่วนเพิ่มเท่ากันเมื่อไหร่ตรงนั้นแหละได้กำไรสูงสุดนะฮะนี่ก็คือเงื่อนไขแรก เงื่อนไขที่2เราก็เปลี่ยนเงื่อนไขใหม่ว่า ถ้าเราจะจ้างปัจจัยการผลิตเพื่อได้กำไรสูงสุดกรณีตลาดปัจจัยการผลิตยังคงแข่งขันสมบูรณ์นะ แต่ตลาดผลิตผลแข่งขันไม่สมบูรณ์ล่ะ เงื่อนไขจะเป็นยังไงหลักการไม่ได้ต่างกันก็คือเอา MRP มาเท่ากับ MFC แต่กรณีนี้เนี่ยตลาดผลิตผลมันแข่งขันไม่สมบูรณ์เพราะนั้นในหนังสือนักศึกษาก็จะย่อ MRP ใหม่MRP เดิมที่ห้อยด้วย PC คือ perfect competition ก็จะห้อยด้วย IC คือ imperfect competition เพราะตอนนี้ตลาดผลิตผลแข่งขันไม่สมบูรณ์ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเท่ากับ MFC คือรายจ่ายจากการจ้างปัจจัยการผลิตส่วนเพิ่มตรงจุดนั้น ก็คือการจ้างปัจจัยการผลิตให้ได้กำไรสูงสุดในกรณีที่ตลาดปัจจัยการผลิตแข่งขันสมบูรณ์แต่ตลาดผลิตผลแข่งขันไม่สมบูรณ์นี่2กรณีแล้วเห็นไหมใช้หลักส่วนเพิ่มทั้งนั้น นะถึงย้ำเสมอว่าถ้านักศึกษาเข้าใจหลักส่วนเพิ่มแล้วเนี่ยนักศึกษาจับ2ตัวมาเท่ากันจบเพียงแต่ต้องห้อยให้ถูกด้วยถ้าตลาดผลิตผลแข่งขันสมบูรณ์ก็ MRP ห้อย PC แต่ถ้าแข่งขันไม่สมบูรณ์ก็ห้อยด้วย IC แค่นั้นเอง เงื่อนไขที่3คือจ้างปัจจัยการผลิตเพื่อให้ได้กำไรสูงสุดกรณีตลาดปัจจัยการผลิตแข่งขันไม่สมบูรณ์เนี่ยกรณีนี้ตลาดปัจจัยการผลิตแข่งขันไม่สมบูรณ์ก่อน แต่ตลาดผลิตผลแข่งขันสมบูรณ์ เพราะนั้นถ้าตลาดผลิตผลแข่งขันสมบูรณ์ก็ใช้ MRP ห้อย PC ในเงื่อนไขแรกนั่นเอง นะนี่คือรายรับส่วนเพิ่มแล้วก็ไปเท่ากับ MFC นะซึ่งเป็นรายจ่ายปัจจัยการผลิต ในกรณีที่ตลาดปัจจัยการผลิตแข่งขันไม่สมบูรณ์ จุดไหนเท่ากันนะถ้าข้อสอบออกนักศึกษาก็เอาตรงนั้นเลยฮะจะมาเท่ากันจะมีกำหนดเป็นตัวเลข250 350 400อะไรตรงนั้นเนี่ยเป็นแค่รายละเอียด แต่ถ้านักศึกษาเห็นเงื่อนไขที่ MFC เท่ากับ MRP ห้อย PC เท่ากันเมื่อไหร่ตรงนั้นแสดงว่าการจ้างปัจจัยการผลิตเพื่อได้กำไรสูงสุดกรณีตลาดปัจจัยการผลิตแข่งขันไม่สมบูรณ์แต่ตลาดผลิตผลแข่งขันสมบูรณ์ก็เกิด ขึ้นแล้ว นะณการจ้างตรงนั้นที่ทำให้ได้กำไรสูงสุดจากการจ้างปัจจัยการผลิตนั่นเองนะนี่ก็เป็น3กรณีแล้วกรณีสุดท้าย ก็แน่นอนก็สามารถที่จะคาดการณ์ได้เลยว่าก็ต้องเป็นกรณีที่ตลาดทั้งสองนี่แข่งขันไม่สมบูรณ์ซึ่งเราก็เรียกเต็มๆว่าการจ้างปัจจัยการผลิตเพื่อได้กำไรสูงสุดกรณีตลาดปัจจัยการผลิตและตลาดผลิตผลแข่งขันไม่สมบูรณ์ แต่นี้ไอ้รายจ่ายจากการจ้างปัจจัยการผลิตส่วนเพิ่มก็คือ MFC ตัวเดิมถูกไหมฮะใช้วิเคราะห์ในทุกกรณี แต่ไอ้ตัวรายรับส่วนเพิ่มนะจากการ จ้างปัจจัยการผลิตก็คือ MRP ตอนนี้บอกว่าแข่งขันไม่สมบูรณ์ก็เอามาจากเงื่อนไขกรณีที่2ก็คือแทนที่จะเป็น MRP ห้อย PC ในเงื่อนไขที่1ก็เอา MRP ห้อย IC ในเงื่อนไขที่2มาเท่ากับ MFC ในกรณีนี้ ก็จะได้ว่าตรงจุดนั้นแหละที่ MFC เท่ากับ MRP ห้อย IC ก็คือการจ้างปัจจัยการผลิตเพื่อให้ได้กำไรสูงสุดกรณีที่ตลาดปัจจัยการผลิตและตลาดผลิตผลแข่งขันไม่สมบูรณ์นั่นเอง แต่จุดที่จะเน้นย้ำก็คือนักศึกษาต้องเข้าใจไว้อย่างนี้ ถ้ากรณีที่ตลาดปัจจัยการผลิตแข่งขันสมบูรณ์นี่ MFC จะเท่ากับค่าจ้างปัจจัยการผลิต นะต้องเน้นเลยตรงนี้นะฮะเพราะว่าบางครั้งข้อสอบออก นะ MFC จะเข้ากับ PF ก็คือราคาปัจจัยการผลิต นะถ้ากรณีที่ตลาดปัจจัยการผลิตแข่งขันสมบูรณ์ แต่ถ้าตลาดปัจจัยการผลิตแข่งขันไม่สมบูรณ์ MFC จะต้องมากกว่า PF นะครับนักศึกษาจำไว้ สมมติ PF นี่คือ250 MFC ต้องไม่เท่ากับ PF หรือไม่น้อยกว่าแน่ต้องมากกว่าอย่างเช่น MFC อาจจะเท่ากับ300แล้ว PF เท่ากับ250อย่างเงี้ยตลาดปัจจัยการผลิตแข่งขันไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าตลาดปัจจัยการผลิตแข่งขันไม่สมบูรณ์ถ้า PF คือ250 MFC ต้อง250ด้วย เพราะหลายๆครั้งข้อสอบออกเนี่ยเขาก็กำหนดเงื่อนไขที่ MFC ไปสัมพันธ์กับ PF ด้วยก็คือรายจ่ายจากปัจจัยการผลิตส่วนเพิ่มไปสัมพันธ์กับราคาปัจจัยการผลิตว่าแตกต่างว่านักศึกษาได้เข้าใจจริงไหมจากเนื้อหาที่อ่านนะฮะเพราะนั้นตรงนี้นักศึกษาเน้นย้ำอีกทีหลังจากที่ฟังซีดีฟังรายการเนี้ยแล้วก็กลับไปอ่านหนังสือเน้นย้ำตรงนี้เลยนะครับจะได้ตอบข้อสอบได้ นะนั่นคือกรณีทั่วไปจากการจ้างปัจจัยการผลิตเราไม่ได้สนใจว่าเป็นเรื่องทุนเรื่องแรงงานเรื่องอะไรก็ตามแต่ตอนนี้ในเรื่องที่ 7.1.3 เราก็ มากำหนดเป็นการจ้างปัจจัยการผลิตที่เรียกว่าแรงงาน จ้างยังไงนะเอาปัจจัยการผลิตตัวเดียวมาวิเคราะห์ก็คือแรงงานเพราะว่าแรงงานนี่เราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาถูกไหมเดือนนี้จะจ้าง10คนเดือนหน้าลดเป็น8หรือเพิ่มเป็น12คนก็ได้เพราะนั้นแรงงานนี่จะสามารถนำมาวิเคราะห์การจ้างปัจจัยผลิตจะเพิ่มหรือจะลดได้อย่างสะดวกกว่าปัจจัยการผลิตประเภทอื่นนะฮะ ก็เหมือนกับการวิเคราะห์เมื่อกี้ครับนักศึกษา เพียงแต่เรามากำหนดเจาะจงอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าก็คือกำหนดเป็นเรื่องแรงงานเพราะนั้นเงื่อนไขก็จะมี4เงื่อนไขเหมือนกับเมื่อกี้ถูกไหมฮะ เงื่อนไขแรกหรือกรณีแรกก็คือการจ้างแรงงานเพื่อได้กำไรสูงสุดกรณีตลาดแรงงานและตลาดผลิตผลแข่งขันสมบูรณ์ก็คือแข่งขันสมบูรณ์ทั้งคู่เห็นไหมทั้งสองตลาด เพราะนั้นกรณีนี้นักศึกษาก็นำมาเหมือนเดิมนะฮะรายรับส่วนเพิ่มก็ MRP ห้อยด้วย PC แต่เราอยากจะรู้ว่าเป็นแรงงานแล้วก็ห้อย L วงเล็บ PC ตามในหนังสือนะ L ก็คือ labor นะส่วนรายจ่ายจากการจ้างแรงงานส่วนเพิ่มก็คือ MFC ก็ห้อย L ให้รู้ว่าเป็นการจ้างแรงงานคือ labor และกรณีนี้ MFC ที่ห้อย L จะเท่ากับค่าจ้างคือ W พอดี เพราะนั้นเงื่อนไขที่ทำให้การจ้างกรณีตลาดแรงงานและตลาดผลิตผลแข่งขันสมบูรณ์ก็อยู่ที่ W คือค่าจ้างเท่ากับ MFC ห้อย L เท่ากับ MRP ห้อย L วงเล็บ PC แค่นั้นเองนะฮะ ในถ้าเป็นข้อสอบจะกำหนดตัวเลขมาเท่าไหร่นักศึกษาจำเงื่อนไขตรงนี้พอตอบเลยนะฮะ W เท่ากับ MFC ห้อย L เท่ากับ MRPC ห้อย L วงเล็บ PC PC ก็คือย้ำเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ perfect competition ก็คือบอกให้เรารู้ว่าตลาดผลิตผลนะแข่งขันสมบูรณ์แต่นี้เราก็แค่เปลี่ยนเงื่อนไขเป็นกรณีที่ 2 ว่า การจ้างแรงงานเพื่อได้กำไรสูงสุดกรณีตลาดแรงงานแข่งขันสมบูรณ์ ใช่ไหมแต่ตลาดผลิตผลเป็นไงแข่งขันไม่สมบูรณ์ เพราะนั้นกรณีนี้เนี่ย MFC ที่ห้อย L ก็ยังคงเท่ากับค่าจ้างคือ W เพราะตลาดแรงงานแข่งขันสมบูรณ์ แต่ MRP เนี่ยไม่ใช่ห้อย L วงเล็บ PC แล้ว เพราะตอนนี้ตลาดผลิตผลแข่งขันไม่สมบูรณ์ ต้องเป็น MRP ห้อยด้วย L วงเล็บ IC IC ก็คือ imperfect competition แข่งขันไม่สมบูรณ์ เพราะนั้นเงื่อนไขที่จะจ้างแรงงานให้ได้กำไรสูงสุดกรณีตลาดแรงงานแข่งขันสมบูรณ์แต่ตลาดผลิตผลแข่งขันไม่สมบูรณ์ก็อยู่ที่ W เท่ากับ MFC ห้อย L เท่ากับ MRP ห้อย L วงเล็บ IC แค่นี้เองนะฮะแค่นี้เอง นะแต่นี้กรณีที่ 3 ก็เปลี่ยนเงื่อนไขใหม่ เปลี่ยนจากตลาดแรงงานแข่งขันสมบูรณ์เป็นแข่งขันไม่สมบูรณ์ก็เป็นการจ้างแรงงานเพื่อได้กำไรสูงสุด กรณีตลาดแรงงานแข่งขันไม่สมบูรณ์แต่ตลาดผลิตผลแข่งขันสมบูรณ์ เพราะนั้นถ้าตลาดผลิตผลแข่งขันสมบูรณ์เราก็นำ MRP ห้อย L วงเล็บ PC จากกรณีที่1นะไปเท่ากับอะไรล่ะ ไปเท่ากับ MFC L นะ MFC ห้อย L เพราะแต่ว่า MFC ห้อย L กรณีนี้มันจะมากกว่า W คือมากกว่าค่าจ้างเพราะกรณีนี้ตลาดแรงงานแข่งขันไม่สมบูรณ์ รายจ่ายจากการซื้อแรงงานส่วนเพิ่มคือ MFC ห้อย L จะต้องมากกว่าค่าจ้าง สมมติค่าจ้างต่อคนต่อวันคือ300 MFC ห้อย L กรณีนี้จะต้องมากกว่า300อาจจะเป็น350หรือ400ก็อันนั้นก็แล้วแต่ตัวเลขที่สมมุติให้มานะเพราะนั้นเงื่อนไขการจ้างแรงงานเพื่อได้กำไรสูงสุดกรณีตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์แต่ตลาดผลิตผลแข่งขันสมบูรณ์ก็คือ MRP L MRP ห้อย L วงเล็บ PC จะต้องเท่ากับ MFC ห้อย L แต่กรณีนี้ MFC ห้อย L จะต้องมากกว่า W นะฮะ กรณีสุดท้ายกรณีที่ 4 ก็คือทั้งสองตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์หมายความว่าไงก็หมายความว่าจะจ้างแรงงานเพื่อได้กำไรสูงสุดกรณีตลาดแรงงานและตลาดผลิตผลแข่งขันไม่สมบูรณ์เงื่อนไขคืออะไรเพราะนั้นแข่งขันไม่สมบูรณ์ทั้งคู่ถูกไหมฮะ เอาตลาดผลิตผลก่อนก็คือ MRP ห้อยด้วย L วงเล็บ IC เห็นไหมวงเล็บ IC ไม่ใช่วงเล็บ PC แล้วก็นำไปเท่ากับ MFC ห้อย L นะ MFC ห้อย L คือรายจ่ายจากการจ้างแรงงานส่วนเพิ่ม ซึ่ง MFC ห้อย L จะต้องมากกว่าค่าจ้างคือ W นั่นเองถูกไหมฮะเพราะนั้นโดยสรุปก็คือกรณีที่ 4 กรณีทั้ง 2 ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์เงื่อนไขก็อยู่ที่ MRP ห้อย L วงเล็บ IC จะเท่ากับ MFC ห้อย L แต่ MFC ห้อย L กรณีนี้จะมากกว่าค่าจ้างต่อคนนั่นเอง คือมากกว่า W นั่นเองนะฮะนั่นคือจบตอนที่ 7.1 ตอนที่ 7.2 ก็จะมาพูดถึงผลตอบแทนปัจจัยการผลิต ปัจจัยการผลิตมีอยู่ 4 ประเภทถูกไหมมีที่ดิน มีแรงงาน มีทุน มีผู้ประกอบการ ก็มาพูดแต่ละตัวว่าผลตอบแทนของปัจจัยการผลิตเนี่ยของแต่ละตัวคืออะไร อย่างของที่ดินคือค่าเช่าจะอยู่ในเรื่องที่ 7.2.1 พอ 7.2.2 ก็ผลตอบแทนของแรงงานคือค่าจ้าง 7.2.3 ผลตอบแทนของทุนคือดอกเบี้ย และ เรื่อง ที่ 7.2.4 ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายของตอนที่ 7.2 และเป็นเรื่องสุดท้ายของหน่วยที่ 7 ก็คือผลตอบแทนของผู้ประกอบการก็คือกำไรนั่นเอง ค่าเช่าก่อน นะฮะ นักศึกษาทุกคนรู้จักที่ดินถูกไหมฮะ เพราะนั้นตามปกติเนี่ยถ้าเรามองที่ดิน นะฮะเรามองปริมาณของที่ดินหรือทางเศรษฐศาสตร์เรียกว่าอุปทานของที่ดิน นักศึกษาเห็นว่าพื้นที่ดินนี่มีจำกัด เพราะนั้นอุปทานของที่ดินนี่จะมีคงที่นะยกเว้นบางประเทศที่มีการถมทะเลนั่นอีกเรื่องเป็นข้อยกเว้นอย่างสิงคโปร์เนี่ยพื้นที่เขาน้อยเขาถมทะเลออกไปพื้นที่ดินเพิ่มขึ้นได้แต่อย่างประเทศไทยเราไม่เคยถมทะเลเพราะว่าที่ดินเรายังเหลือเฟือใช่ไหมฮะเพราะนั้นอุปทานที่ดินหรือปริมาณที่ดินของประเทศไทยจะมีค่าคงที่ ถูกไหมฮะเพราะนั้นถ้านักศึกษาลองจินตนาการว่าอุปทานของที่ดินมีค่าคงที่แล้วอยากจะเขียนกราฟขึ้นมาให้แกนตั้งเป็นราคาที่ดินแกนนอนเป็นปริมาณที่ดินเส้นอุปทานของที่ดินจะเป็นเส้นตรงตั้งฉากแกนนอนเพราะมันเพิ่มไม่ได้ แต่เวลามองทางด้านอุปสงค์ล่ะ อุปสงค์นี่เหมือนเดิมนักศึกษานึกตัวเองนี่แหละอย่างถ้าราคาที่ดินเพิ่มขึ้นนักศึกษาจะซื้อมากขึ้นหรือน้อยลงก็ต้องซื้อน้อยลงถูกป่ะแต่ถ้าจะซื้อมากขึ้นหรือเช่ามันมากขึ้นก็ต่อเมื่อราคาค่าเช่าหรือราคาของที่ดินต่ำลงเพราะนั้นจริงๆราคาจะถูกกำหนดโดยอุปสงค์ อย่างที่เราเรียกว่าราคาดุลยภาพหรือค่าเช่าดุลยภาพของที่ดินเนี่ยมันเกิดจากอุปสงค์เปลี่ยนเพราะอุปทานมันเปลี่ยนไม่ได้ เพราะนั้นถ้าอุปสงค์เพิ่มขึ้น ราคาค่าเช่าของที่ดินหรือราคาที่ดินก็เพิ่มขึ้นแต่ถ้าอุปสงค์ลดลงราคาค่าเช่าของที่ดินหรือราคาที่ดินก็จะลดลงเพราะฉะนั้นเศรษฐศาสตร์สามารถอธิบายได้ว่าทำไม คอนโดมิเนียมที่อยู่ตามแนวรถไฟฟ้าราคาถึงสูงกว่า คอนโดมิเนียมที่อยู่ชานเมืองถูกป่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า แหล่งรถไฟฟ้าเดินทางสะดวกเดินทางไปทำงานสะดวกคนก็ต้องการมากพอต้องการมากราคาที่ดินก็เพิ่มขึ้น แต่อย่างชานเมืองคนต้องการน้อยพอเดินทางไปทำงานไม่สะดวกราคาก็ต้องต่ำกว่าแถวแนวรถไฟฟ้านั่นเองเศรษฐศาสตร์อธิบายได้ง่ายๆเลยไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก แต่อย่างถ้าคนที่ไม่เข้าใจเศรษฐศาสตร์โอ้ยก็จะบ่นทำไมราคาที่ราคาคอนโดมิเนียมหรือที่ดินแนวรถไฟฟ้าแพงจังมันไม่เรื่องแพงเรื่องถูกมันเรื่องเกิดจากความต้องการในระบบเศรษฐกิจตรงนั้นมันมากราคาก็เพิ่มขึ้นแค่นั้นเองมันก็เหมือนสินค้าอย่างอื่นเพราะเนื่องจากว่าแต่ที่มันต่างกับสินค้าอย่างอื่นเพราะว่าปริมาณหรืออุปทานของที่ดินมีจำกัด แต่นี่จากไอ้เรื่องค่าเช่าของที่ดินนี่แหละนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็นำไปวิเคราะห์เรื่องคนที่ว่าคนนี่เกิดค่าเช่าทางเศรษฐกิจ อย่างสมมตินักศึกษาเป็นนักร้องเสียงดีอย่างเงี้ย สมมติว่าผมบอกว่าจริงๆให้นักศึกษามา เต้นรำทำเพลงออกคอนเสิร์ตหมื่นก็เอาแล้วค่าจ้างแต่เนื่องจากนักศึกษาเป็นคนมีพรสวรรค์ไงร้องเพลงเพราะมีแฟนเพลงเยอะมาจัดคอนเสิร์ตทีจ่าย100,000ทั้งที่10,000ก็อยากจะเต้นแล้ว แต่จ่าย100,000แล้วเกิน 90,000 คืออะไร 90,000 นั้นแหละนักเศรษฐศาสตร์เรียกว่าค่าเช่าทางเศรษฐกิจเพราะเกิดจากคนที่มีคุณสมบัติพิเศษไง ใช่ไหมก็จะได้เกินกว่าต้นทุนค่าเสียโอกาสของตัวเองหรืออย่างนักศึกษาเป็นแพทย์ศัลยกรรมฝีมือดี ที่ปัจจุบันนี้ก็บินไปเกาหลีอะเนาะแต่จริงๆถ้านักศึกษาเป็นแพทย์อยู่ในประเทศไทยแล้วมีฝีมือดีทางศัลยกรรมเนี่ยนักศึกษาก็มีค่าเช่าทางเศรษฐกิจสูงไง จริงๆผ่าตัดครั้งหนึ่ง 20,000 นักศึกษาก็เป็นค่าเสียโอกาสของนักศึกษาแล้วนักศึกษาก็โอเคแล้วแต่ว่าถ้าเป็นฝีมือดีนักศึกษาจะได้การผ่าตัดครั้งหนึ่งถึง100,000เพราะนั้นมูลค่าหรือค่าเช่าทางเศรษฐกิจที่เกินมาจากค่าเสียโอกาสก็คือ 80,000 จริงๆ 20,000 ก็อยากได้แล้ว ก็เอาแล้วแต่ว่าพอดีเก่งไงก็เลยได้ถึงแสนเพราะนั้น 80,000 ก็คือแสนลบ 20,000 80,000 ที่ได้ก็คือเช่าทางเศรษฐกิจ เพราะนั้นมันจะเกิดกับแรงงานที่มี skill หรือมีความชำนาญนั่นเองเพราะนั้นถ้านักศึกษาอยากจะได้ค่าเช่าทางเศรษฐกิจสูงๆก็พัฒนาตัวเองให้มีความสามารถเยอะๆไงใช่ไหมตอนนั้นนักศึกษาก็จะได้ค่าเช่าทางเศรษฐกิจสูงนั่นก็คือผลตอบแทนของที่ดินที่เรียกว่าค่าเช่าและแบ่งเป็นค่าเช่าทั่วไปกับค่าเช่าทางเศรษฐกิจ ผลตอบแทนของแรงงานคืออะไรค่าจ้าง นะค่าจ้างก็เกิดมาจากอะไรล่ะ เรามีอุปสงค์ความต้องการซื้อแรงงานใช่ไหมนายจ้างนั่นเอง เป็นฝ่ายซื้อ คนทั่วไปที่ไปรับจ้างก็เป็นฝ่ายขายก็มองเป็นทางด้านอุปทาน อุปสงค์ความต้องการซื้อกับความต้องการทำงานอุปทานมาเจอกันเกิดค่าจ้างดุลยภาพ ที่นักศึกษาเห็นค่าจ้างที่เกิดขึ้นในตลาดนั่นแหละก็เกิดมาจากความต้องการซื้อส่วนหนึ่งฝ่ายหนึ่งกับความต้องการขายฝ่ายหนึ่งมาเจอกันก็กำหนดค่าจ้างขึ้นมา ถูกไหมก็ไม่มีใครขูดรีดใครใช่ไหมก็ตามกลไกตลาดแค่นั้นเองอย่างตลาดได้กำหนดว่า 1,000 บาทต่อคนต่อวันถ้าเป็นแรงงานที่มีฝีมือหน่อยแต่ถ้าแรงงานที่ไม่มีฝีมือ300 บาทต่อคนต่อวันก็แค่นั้นเองนะแต่นี้นักศึกษาจะตั้งคำถามว่า แล้วถ้าปล่อยให้แรงงานเคลื่อนย้ายเสรีอย่างเงี้ย ก็จะเกิดอะไรขึ้น หลักการง่ายๆก็คือว่าสมมุติจังหวัด A มีค่าจ้างสูงกว่าจังหวัด B จะเกิดอะไรขึ้น ก็แรงงานก็จะ move ใช่ไหมจะเคลื่อนจากจังหวัด B ไปจังหวัด A ก็จะทำอุปทานแรงงานจังหวัด A มากขึ้นค่าจ้างจังหวัด A ก็ลดลงขณะเดียวกันคนออกจากจังหวัด B มากถูกไหมจะทำให้อุปทานแรงงานจังหวัด B น้อยลงค่าจ้างจังหวัด B ก็เพิ่มขึ้นผลสุดท้ายดุลยภาพจะเกิดที่ไหนก็จะเกิดว่าแรงงานไม่เคลื่อนแล้วก็ต่อเมื่อค่าจ้างจังหวัด A ลดลงจนจะเท่ากับค่าจ้างของแรงงานจังหวัด B ที่เพิ่มขึ้นเท่ากันพอดีพอภาพเท่ากันพอดีก็ไม่รู้จะเคลื่อนย้ายแรงงานทำไม นักศึกษาจะสงสัยแต่ว่าเอาแล้วไอ้ที่จะอธิบายยังไงว่าถ้าแรงงานที่มีฝีมือทำไมค่าจ้างสูงกว่าแรงงานที่ไม่มีฝีมือเศรษฐศาสตร์อธิบายง่ายๆแรงงานที่มีฝีมือเนี่ยอุปทานเนี่ยค่อนข้างจะน้อยถูกไหมฮะหรือความยืดหยุ่นของอุปทานจะต่ำ เนี่ยแต่ความต้องการเยอะค่าจ้างก็ต้องเพิ่มขึ้นเหมือนถ้านักศึกษามีฝีมืออย่างเงี้ยอย่างบอกแล้วจะเป็นแพทย์ ศัลยกรรมฝีมือดีเนี่ยโอ้มีสักกี่คนในประเทศไทยแต่มีความต้องการจะทำศัลยกรรมเยอะค่าจ้างหรือผลตอบแทนของแรงงานชำนาญก็จะที่มีความชำนาญก็จะสูงแต่ถ้าเป็นแรงงานที่ไม่มีความชำนาญหาได้เกลอโยนก้อนหินไปที่ไหนก็โดนอย่างเงี้ยเนี่ยอุปทานเยอะมากแม้จะมีอุปสงค์เยอะก็ตามแต่อุปทานเยอะ ค่าจ้างก็ต่ำอันนี้ก็คือแรงงานที่ไม่มีฝีมือค่าจ้างก็ต่ำเรื่องที่ 7.2.3 ผลตอบแทนของทุนที่เราเรียกว่าดอกเบี้ย เกิดมาจากอะไร นะฮะ นักศึกษาจะสงสัยแล้วดอกเบี้ยในตลาดที่เราบอกกี่ 3% 5% 7% เกิดมาจากอะไรก็เกิดมาจาก2ตัวเหมือนเดิมในทางเศรษฐศาสตร์มอง2ตัวอุปสงค์ตัวอุปทานตัว อุปสงค์มาจากอะไรความต้องการที่จะกู้ไงเอาไปลงทุนอ้าวแล้วอุปทานมาจากไหนก็เงินออมของอีกคนนึงไงที่เขาเหลือใช้เขาออมก็เป็นเงินออมเงินออมนี่คืออุปทาน ความต้องการกู้ก็คืออุปสงค์2ตัวนี้มาเจอกันก็เกิดอัตราดอกเบี้ยดุลยภาพขึ้นมานะถ้าอุปสงค์เพิ่มขึ้นมากกว่าอุปทานดอกเบี้ยก็เพิ่มขึ้นนะนักศึกษาจะเห็นว่าบางช่วงเห็นไหมดอกเบี้ยในท้องตลาดเพิ่มขึ้นแต่ถ้าอุปทานเพิ่มขึ้นมากกว่าอุปสงค์คือคนออมเยอะแต่คนต้องการกู้ไปลงทุนน้อยกว่าที่การออมเพิ่มขึ้นอันนี้อัตราดอกเบี้ยก็ลดลงแต่อัตราดอกเบี้ยที่เห็นในท้องตลาดก็เกิดอัตราดอกเบี้ยดุลยภาพนั่นเอง เรื่องสุดท้ายก็คือ ผลตอบแทนของผู้ประกอบการก็เรียกว่ากำไร นะ กำไรนี่จะแบ่งเป็น2ตัวคือกำไรทางเศรษฐศาสตร์กับกำไรทางบัญชีและกำไรทางเศรษฐศาสตร์จะต่ำกว่ากำไรทางบัญชีเสมอเพราะว่า บัญชีไม่ได้รวมต้นทุนค่าเสียโอกาสแต่เศรษฐศาสตร์ได้รวมต้นทุนค่าเสียโอกาสเข้าเป็นต้นทุนทำให้ต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์สูงกว่าต้นทุนทางบัญชีกำไรทางเศรษฐศาสตร์ก็เลยต่ำกว่ากำไรทางบัญชี จะอธิบายว่ากำไรเกิดขึ้นได้ยังไงในระบบเศรษฐกิจก็มีทฤษฎีที่อธิบายอยู่ ประมาณ3 4ทฤษฎีใหญ่ๆนะก็คือทฤษฎีจากกำไรจากความเสี่ยงก็คือเสี่ยงมากกำไรก็มากถูกไหมฮะทฤษฎีกำไรจากการผูกขาดเพราะนั้นกิจการอะไรที่ผูกขาดโดยเฉพาะรัฐบาลให้ผูกขาดนักศึกษาเห็นว่ากำไรก็เยอะนะมีบางกิจการรัฐวิสาหกิจอ่ะเนี่ยไปนักศึกษาลองไปอ่านข่าวเองแล้วกันกำไรปีเป็นแสนล้านเนี่ยนี่กำไรจากการผูกขาด แต่ว่าผูกขาดขาดทุนก็มีเนาะนะฮะ <laughs> โดยเฉพาะที่การผูกขาดของรัฐกำไรจากนวัตกรรมเห็นไหม คิดอะไรสิ่งใหม่ๆแล้วตลาดต้องการก็ได้กำไร กำไรจากมีความสามารถมีประสิทธิภาพในการบริหารธุรกิจอันนี้ก็ทำให้เกิดกำไรขึ้น กำไรสำคัญยังไงก็ทำให้รู้ว่าผู้บริโภคต้องการสินค้าอะไรแค่ไหนอย่างไรแล้วทำให้การจัดสรรทรัพยากรในระบบเศรษฐกิจจัดสรรไปสู่ในสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการมากเนี่ยไม่ใช่ว่าผลิตอะไรก็ได้ถูกไหมฮะ นะทั้งหมดนั้นก็คือหน่วยที่7เรื่องตลาดปัจจัยการผลิตและผลตอบแทนปัจจัยการผลิตซึ่งแบ่งออกเป็น2ตอนก็คือเรื่องตลาดปัจจัยการผลิตในตอนที่ 7.1 และในตอนที่ 7.2 ก็เป็นเรื่องผลตอบแทนปัจจัยการผลิตในตอนที่ 7.1 ก็จะแบ่งเป็น3เรื่องความหมายและประเภทของตลาดปัจจัยการผลิตหลักการจ้างปัจจัยการผลิตเพื่อได้กำไรสูงสุดและการกำหนดการจ้างแรงงานเพื่อได้กำไรสูงสุดส่วนในตอนที่ 7.2 จะแบ่งเป็น4เรื่องคือผลตอบแทนของที่ดินเรียกว่าค่าเช่าของแรงงานเรียกว่าค่าจ้างของทุนเรียกว่าดอกเบี้ยและผลตอบแทนของผู้ประกอบการเรียกว่ากำไร นะที่ คุยกับนักศึกษาไปทั้งหมดนั้นก็เป็นเนื้อหาโดยสังเขปนะครับเพราะนั้นหลังจาก นักศึกษาฟังแล้วนักศึกษาก็กลับไปอ่านเพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นจะได้สอบครั้งเดียวผ่านโลดเลยไม่ต้องมาสอบซ่อมอีกแล้วนะสวัสดีครับจบหน่วยที่7ครับ